มาครับทุกคนมากินส้มตีนงัวส้มตินางัวนะครับทุกคนเป็นส้มโคขุนของพี่บ่าวแดงแซบนัวอุ้ยกี้ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยทุกคน เปิดออกมาเดี๋ยวจะมารีวิวครั้งแรกครับทุกคน <laughs> นี่เทลงไปเลยแบบนี้ กลิ่นเหมือนคล้ายๆแหนมหมู แบบนี้เลยครับกลิ่นเปิดออกมาตอนแรกแล้วก็เดี๋ยวเอาพริกโรยลงไปตรงนี้ เห็นแต่คนอื่นกินยังไม่มีโอกาสได้กินเลยครับเพราะว่าเขาขายดีมากช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วใครอยากไปสั่งก็ไปสั่งได้ที่เพจพี่บ่าวแดงแซบนัวนะครับเดี๋ยวกี้ทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวมาดูกี้กินครั้งแรกแต่นี่คือเขาต้มสุกมาแล้วนะ รสชาติเปรี้ยวๆ จะกินได้ไหมเนี่ยกี้อ่ะ <laughs> ลองมาชิมกันนะครับกินกับแจ่ววันนี้แล้วก็มีส้มผักแบบนี้แหละมาขอชิ้นที่มันดูแบบว่าทานแบบง่ายๆนะครับแต่อยากกินนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนคอลลาเจนเด้งๆดึบๆแบบนี้ เด้งๆกินกับส้มผัก อร่อย กัดพริกตาม มันสุกมาแล้วครับ พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงแบบเอ็นของเขา นะครับ นี่ เด้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีความหอมของกลิ่น วัว กลิ่นโคขุน อร่อยนะเนี่ย เขาเรียกส้มโคขุนครับ อร่อย น่าจะเป็นส่วนที่เป็นกีบเท้าวัวอะไรอย่างเงี้ยครับที่เอามาเลาะแล้วก็เอาไปทำการหมักต้มแล้วก็เอามาหมักดองให้มันเป็นของแบบ ที่จะสามารถทานได้นานมากขึ้น เขาต้องกินกับผักดองส้มผัก อร่อย ให้จินตนาการถึงเอ็นแก้ว หรือ พวก หนังหมู ไม่หมูสิหนังวัว เอ็นวัว แต่มีความเปรี้ยวนิดๆคล้ายๆแหนม เขาเลยเรียกส้มนะทุกคนเนาะ ตอนแรกนะไม่รู้จักอาหารประเภทนี้เลย จนพี่เบาแดงนั่นแหละ เอามากิน แล้วก็เลยค่อยๆลองดูข้อมูลไปจริงๆพวกเนี้ย แถวๆสกลทานกันเยอะใช่ไหมครับ ที่เขาเลี้ยงโคขุนอะไรอย่างเงี้ยกัน ชอบตรงความแบบกรุบกรุบกรอบกรอบ เด้งเด้ง แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆอย่างเงี้ยฮะ เห็นเขาขายดีมาก ผิดถูกประการใด ในข้อมูลต่างๆอภัยให้กันด้วยครับกินครั้งแรกเหมือนกันทุกคน ชอบ กรุบกรุบ เด้งสู้ฟัน แต่ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะ เรากัดพริกบ้านเข้าไปมันจะแบบมีความหอมของกลิ่นพริก จ้ำแจ่ว วันนี้แจ่วมาเป็นแบบปลาร้าเป็นตัวตัว แต่มันต้องกินกับ ผักดองส้มผักนี่มันเข้ากัน เห็นคนอื่นเขาซดน้ำกันแล้ว ไหนซดดิ มันก็ แทบจะไม่มีกลิ่นอะไรนะ แสดงว่าเขาทำสะอาดมากทุกคน แล้วก็ ไม่ได้มีแบบเป็นแบบความเป็นน้ำดองเปรี้ยวๆกลิ่นหืนขึ้นมาไม่มี แต่ส้มผักวันนี้แบบว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันเป็นส้มผักแบบ ผักกาดฮีนน่ะนะอยากกินส้มผักแบบ ต้นหอม กระหล่ำ เด้ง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  อิ่มพอดีครับ จิ้งจกทัก <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้มารีวิวรสชาตินะครับรวมถึงกี้ก็เป็นการกินครั้งแรกนะครับถือว่ารสชาติเป็นรสชาติแบบความแปลกใหม่ที่เราเคยกินนะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะครับก็ไปสั่งได้ที่เพจ บ่าวแดงแซ่บนัวนะครับทุกคน ขายดิบขายดีมากนะครับเรียกว่าเป็นเมนูที่แบบว่าสำหรับกี้นะแปลกใหม่แต่คนอื่นอาจจะแบบหุยเห็นปุ๊บแล้วเป็นแบบเหมือนเมนู rare item ครับหากินยาก หาที่เขาทำอร่อยยากๆเงี้ยแต่อันนี้คืออร่อยสะอาดนะครับแล้วก็ รสชาติดีเลยครับกินได้เพราะมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย